สวัสดีครับ พบกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ พบกันเช่นเคยครับนำเสนอข่าวสารของพี่แอฟทักษรและนนกุลชานนท์ให้กันเนาะก็ ล่าสุด มีอินโพสใน ไอ จี ของพี่แอฟนะครับ นะแล้วก็มีสตอรี่ใน ไอ จี ของของนนกุลชานนท์ด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดมาในส่วนของช็อตแรกก่อนเลยเนาะ เป็นอินโพสเมื่อวานนั่นเองครับ เปิดมาในส่วนของอินโพสของพี่แอฟกันก่อนนะครับ เป็นอินโพสกับแคปชั่น ที่มีข้อความว่า Wearing someting beautifully made always feels special นี่ celebrating timeless craftsmanship at the new Loro Piana อ๋อ Loro Piana นี่เห็นครับ Boutique Boutique at Icon Siam นะครับ Icon Siam ก็ เป็นช็อตถ่ายแบบแฟชั่น ในส่วนของแบรนด์ Loro Piana นะครับมี หก ชุดเซต in post นะก็เป็นมุมที่แตกต่างกัน insert loop ไปกันตรงนี้ผมจะขึ้นมาเป็น ภาพนิ่ง slide show นะครับภาพเป็นไปภาพนิ่ง insert เนาะก็จะ สลับ วน loop ตรงนี้ นะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน กับ in post ล่าสุดนะ ก็มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับนะจากที่สวยอยู่แล้วนะใส่แบรนด์นี้สวยคูณสิบคูณร้อยไปเลยจ้านี่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแอดแอด แอปพีใหม่คลับมาคอมเมนต์นะแล้วก็ เอฟ ซี หลากหลาย คอมเมนต์เลยนะก็ สวยน่ารักมากๆกันนี่คอมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากกัน แพงมากนี่น่ารักครับ อ่ะก็ ประมาณนี้ นะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับ เป็นอินโพสล่าสุดเมื่อวานเนาะ อ่าช่วงนี้ฝนตกนะครับฝนตกหนักมากๆนะใครอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนกันบ้างฝนตกไหมครับ อ่าที่ทางนี้ภาคเหนือนะแอดอยู่ทางนี้อ่าลำพูนนะครับ ฝนตก ตั้งแต่เมื่อคืนตอนเช้านี้ก็ยังตกนะพายุวิภาใช่ไหมเอ่ยนะรู้สึกทาง ทาง จังหวัดน่านนะครับน้ำป่า ถมกันนะครับไหลลงมาน้ำแรงมากนะก็ เตรียมความพร้อมกันนะครับเรื่องของ เรื่องของ น้ำเนาะน้ำน้ำป่านะครับ ก็ save save เรื่องของความปลอดภัยอะไรด้วยนะครับ นะก็กำลังใจให้กันนะอันนี้ก็ ช็อตแรกนะครับเดี๋ยว มีช็อตล่าสุดใน ไอ จี ของนนกุลครับ นี่ครับ insert มาในส่วนของเอ่อผลงานเนาะผลงานภาพยนตร์ Mouse เป็นซีรีส์อ๋อนนกุลรับบท Witch อ่าอันนี้ผมจะ insert เป็นภาพนิ่งนะครับ ก็ติดตามกันได้ในส่วนของ True ไอ ดี Original นะครับ True ไอ ดี Original เนาะก็ครับอ่า insert ด้วยกันตรงนี้เลยโอเคครับ คลิปนี้ไม่ยาวมาก ขอบคุณที่รับชมเนาะก็มาอัปเดตเป็น moment เล็กๆน้อยๆนะที่มาแลกเปลี่ยนความน่ารักความคิดเห็นกันมอบความสุขให้กันนะอย่างที่ผมบอกนะทุกครั้งเลยนะว่าเอ๊ะเดี๋ยวมีช็อตคู่หวานๆน่ารักน่ารักเนี่ยอัปเดตกันใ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 น อินโพสก็ดีใน Story ไอ จี ก็ดีเนี่ยก็คงได้เห็นกันนะต่อเนื่องกันต่อเนื่องกันไปนะครับได้เห็นกันแน่นอนนะเป็น moment special อะไรพิเศษนะผมว่าก็มีให้เห็นกันอีกแน่นอนครับโอเคครับนำเสนอให้การประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะพบกันคลิปต่อไปนะครับเราเชิญครับ